สวัสดีครับ ผมลุงลิงนะครับ วันนี้จะมา สอนการ เล่นบาคาร่าครับ จากสูตรใน YouTube นะครับ สูตรเจาะไข่แดง ก็คือถ้าเกิดเป็น banker นะครับ ชนะ 3 ใบให้แทง player ถ้าเกิด banker ชนะ 2 ใบให้แทง banker ถ้า player ชนะ 3 ใบให้แทง banker ถ้า player ชนะ 2ใบให้แทง
เพลเยอร์ชนะสามใบ
player นะครับ แต่ว่าแค่นี้มันไม่พอครับ ถ้าเล่นยังไงมันก็ต้องมีผิดมั่งครับ แต่เรามีสูตรสำรองก็คือเราจะเดินเงิน ตามตารางนี้นะครับ ตารางนี้ผมทำมาลงยันให้แบบอักขระ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ถ้านำไปใช้ นี่ครับ แดงจงมา น้ำเงินจงมาตามข้าสั่ง นะครับ ตารางมันเป็นตาราง การเดินเงินของมาติเกลนะครับ สมมติว่าใครอยากได้กำไรวันละ 300 ครับ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยครับ เล่นแป๊บเดียวไม่เกิน 2-3 นาทีก็ได้ครับ จะต้องมีทุน 4,500 นะครับ 3 นาทีก็ได้ครับ
ถ้าเกิด
เราลง 1 ครั้ง 300 ถ้ามันผิดเกิดผิดขึ้นมาเราก็ลงทบไปนะครับ เป็น 600 ถ้าผิดครั้งที่ 2 ลงทบ 600 ถ้าผิดครั้งที่ 3 อีกนะครับ ก็เป็น 1,200 ก็เบิ้ลไป2 เท่า 2 เท่าเรื่อยๆครับ ก็สามารถผิดได้ 1 2 3 4 4 ครั้งนะครับ ก็เป็นแผนสำรองนะครับ ตารางการเดินเงินบายลุงลิงนะฮะ ก็สามารถให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามลิงก์ด้านล่างได้เลย ยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผม มีทุนนะครับ 20,000 แต่ว่าผมจะเล่นทุน 6,000 นะครับ 6,400 บาท ต่อครั้งนะครับ เลยครับ เริ่มกันเลย ถ้า เดี๋ยวดูสูตรกันครับ อันนี้เสมอ เสมอนะครับ เสมอ เรามาดูกันนะครับ เสมออยู่ เราดูไพ่ก่อนนะครับว่า ออก ตรงไหน เพื่อนๆสามารถสอบถามได้นะครับ จากลิงก์ด้านล่างคลิกลิงก์ด้านล่างเลยผมสอนได้ ทุกคนนะครับ สอนฟรี มีคำถามอะไรสอบถามมาได้เลยครับ อันนี้เนี่ยครับ player ชนะ 2 ใบ ให้แทง player นะครับ อันนี้ผมดูตารางเดินเงิน 400 นะครับ player 400 400 นะครับ ยังไงโห จะออกอะไรครับ แผล สูตรมันจะใช้ได้จริงไหม ลองดูครับ ยังไงครับ ยังไง ออกอะไร 2 4 7 7 โอ้โห ใช้ครับ ได้ผลครับ ครั้งแรก อ้าว แต่ทำไมผมออก กด 800 ผมกดผิดเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ได้เฉย 800 ครับ เมื่อกี้ player ชนะ 3 ใบนะครับ ให้แทง banker 400 400 นะครับ ออกอะไรครับ ตอนนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจครับ สอบถามมาได้เลยครับ ลุงลิงนี่สอนฟรีหมดครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไรครับ ใครยังทำกำไรไม่ได้ครับ สอบถามได้ 5 3 5 ครับ โอ้โห สูตรใช้ได้พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ แต่ลองดูไปเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไง อันนี้ banker ชนะ 2 ใบ banker ชนะ 2 ใบนะครับ ชนะ 2 ใบให้แทง banker 400 ครับ จัดไป อย่าให้เสีย เปิดมาอีหนู ยังไงครับ ชนะ 2 ตาติดนะครับ ยังไงครับ ยังไม่ได้ใช้มาติงเกลเลยนะครับ เปิดมา 3 2 ยังไงครับ เอื้อ 6 วะ โอ้โห พอได้นะครับ สูตรพอใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โอกาสถูกมีมากเลยครับ เมื่อกี้ชนะ 2 ใบใช่ไหมครับ banker ชนะ 2 ใบให้แทง banker ครับ 400 3ตาติดแล้วครับ ถูก3ตาติดแล้วครับ วันนี้ลุงลิงสอน การเล่นบาคาร่าอยู่นะครับ ใครสนใจก็ เข้ามาได้ครับ คลิกที่ LINE แอดด้านล่างเลยนะครับ 7นะครับ โอ้โอกาสชนะ โอ้โห ชนนะครับ ชนไปแล้ว <coughs> ถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าเสมอ มันไม่มีใครชนะ เราต้องรอนะครับ รอบนี้เราต้องรอครับ เสมอ เพราะเราไม่รู้ว่าใครชนะนะครับ ฝั่งไหน เราจะแทง ผมจะใช้สูตรนี้ สูตรนี้ใครอยากได้ก็ สูตรกับ แผ่น ตารางมาติงเกลนะครับ ใครอยากได้ผมแจกหมดนะครับ ใครก็แอดไลน์มาได้นะครับ อันนี้ player ชนะ2ใบ player ชนะ2ใบแทง player แทง player ไปเลยครับ 400 ค่าแรงขั้นต่ำนี่เกินค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ผมเล่น แป๊บเดียวไม่เกิน2นาที ไม่มีหรอกครับ ใครเล่นเท all in ได้ตลอด มันต้องมีแผนสำรองครับ เวลาเล่นนะครับ ไม่มีใคร all in ได้ประมาณ 16 ตา คิดว่า ใครทำได้ ผมว่าไม่จริงครับ เราต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับในการเล่น 2 ครับ 4 9 เอาแล้วครับ เริ่มไม่ นะครับ มันไม่เป็นไปไม่ได้ครับ เห็นป่ะครับ ว่าเราจะชนะตลอด banker ชนะ2ใบ banker ชนะ2ใบ ให้แทง banker 800 ครับ ถ้าเราชนะตานี้เราก็จะได้ 400 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราเสียไป 400 แล้วเราก็ได้อีก 400 มาดูกันนะครับว่า สูตรจะแตกป่ะครับ เฮ้ย โอ้โห 6 ไงครับ โอ้โห เราได้อีกแล้วครับ สูตรนี้พอได้เลยครับ บวกกับแผนมาติงเกลของผมไป นะครับ เมื่อกี้ banker ชนะ2ใบนะครับ ให้แทง banker ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็กลับมาครับ 400 เหมือนเดิม เรากลับมาที่ไม้แรกเสมอถ้าเราชนะนะครับ กงเข้า2 8โอ้โห อ๋อได้นะครับได้ใช้ได้เลยครับ จากทุน 20,000 ระบวกมา 2,000 แล้วครับ ใครเล่นแค่นี้ 2,000 บาทนี่วันหนึ่งเล่นวันละครั้ง Banker 2 ใบโอเค400ครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ลุงลิงตอบทุกคำถามนะครับ ใครที่ยังไม่เคยได้กำไรครับในการเล่นมันอยู่ที่วินัยครับแล้วก็การวางแผนที่ดีนะครับแล้วก็สภาพจิตใจแล้วการเล่นให้ต้องมีสมาธิในการเล่นมากๆนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ7นะครับ player ชนะ2ใบครับ player ชนะ2ใบแทง player อันนี้เราเมื่อกี้เรา <coughs> ผิดนะฮะเราต้องมาติงเกลครับ ถ้าถูกเราก็ได้ที่เสียไปแล้วก็ได้กำไรด้วยครับ มาดูครับเปิดนะ เอาหน่อยครับ อันนี้เราชนะมากี่ตาติดแล้วเนี่ยครับ เรามีแผนสำรองครับ2โอ้โห8เริ่มแล้วครับ เอาแล้วครับ2ตาติดครับผิด <coughs> Banker ชนะ2ใบแทง Banker 1,600นะครับ ผมแทง 1,600 <coughs> ตอนนี้โควิดมาก็รักษาสุขภาพด้วยครับลุงไอครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นหรือเปล่าเนี่ยครับ ไปตรวจมาแล้วครับไม่เป็นนะครับพอดีไปเที่ยวแถวทองหล่อมาครับ เอาละครับ3ไอ้โกงเข้าโอ้โหรับรองอย่างนี้กินสิครับ นั่นเนี่ยครับ ไงครับถ้าเกิดเราผิด ขึ้นมาเราก็ต้องเบิ้ลนะครับ อันนี้ชนะ3ใบครับ Banker ชนะ3ใบ Banker ชนะ3ใบ ให้แทง player นะครับ กลับมานะครับ400ผมไม่ได้เซตไว้ครับ นี้เท่าไหร่แล้วครับ เรากำไรมาเกือบ 2,000 นะครับ 1,000 กว่าบาท ยังไงครับ 7 นับรอง โอ้โห ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ ไม่ว่าสูตรไหนครับ เอานำไปมาใช้แล้วบวกกับมาติงเกลนะครับ มาติงเกลของผมนะครับ ผมลงยันไว้แล้ว ยังไงก็ได้ครับ อันนี้ player ครับ player ชนะ 2 ใบ ให้แทง player นี่ครับ player ชนะ 2 ใบให้แทง player ไม่มีสูตรไหนไม่ชัวร์ครับ ไม่มีครับว่าเราจะ ชนะตลอดนะครับ สูตรไหน แต่ขอให้เรามีแผนสำรองก็คือมาติงเกลของผมนะครับ โอ้โห เรียกว่ากงจะเข้าแล้วครับ 7 สูงอยู่ครับ แต้มสูงอยู่ 7 โอ้โห ชนะเสมอเหรอครับ เสมอ เสมออย่างนี้ เราก็ต้องรอครับว่าให้ไพ่ออกมาว่าฝั่งไหนชนะ เราค่อยแทงนะครับ อย่างนี้ อันนี้ โอ้โห ยังไงก็นำไปใช้กันได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ อันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า สาวๆเช็ดกันแล้วครับ โอเคครับ ยังไงขอบคุณมากครับในการชม